สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปกินปูนะคะที่ชินจูกุ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีชินจูกุแล้วค่ะ ชินจูกุนะคะก็เป็นย่านช้อปปิ้งกินเที่ยวนะคะ อันดับต้นๆของ Tokyo ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ วันนี้นะคะนอกจากจะพาไปกินปูแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของชินจูกุนะคะ ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ ในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะของชินจูกุ มีร้านขายของแบรนด์เนมหลายร้านเลยค่ะ
แถวนี้นะคะก็จะมีร้านแบรนด์เนมหลายๆร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกระเป๋ารองเท้านาฬิกานะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบอยากจะช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมนะคะ แนะนำให้มาลงที่สถานีชินจูกุ แล้วก็เดินบริเวณนี้ได้เลยค่ะ รับรองนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะ เป็นช่วงวันหยุด Golden Week ของคนญี่ปุ่นนะคะ Golden Week นะคะก็เป็นช่วงวันหยุดยาว หนึ่ง สัปดาห์ค่ะของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือคนทำงานนะคะ หรือว่าร้านค้าหลายๆร้านนะคะ ก็จะหยุดในช่วงนี้ค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ ห้า พฤษภานะคะ โดยในช่วงนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยวันหยุดสำคัญสำคัญของประเทศญี่ปุ่นอยู่ สี่ วันด้วยกันเลยนะคะ วันแรกนะคะคือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนหรือวันนี้นะคะ ก็เป็นวันโชวะนะคะ หรือวันหยุดประชาชาติ ต่อมาก็เป็นวันที่ สาม พฤษภานะคะ เป็นวัดรัฐธรรมนูญ สี่ พฤษภาค่ะ เป็นวันสีเขียว หรือวันพฤกษชาตินะคะ หรือวันสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ และ ห้า พฤษภานะคะ ก็เป็นวันเด็กค่ะ และตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นที่มาของคำว่า Golden Week ค่ะ เพราะว่ามีวันหยุดที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนเป็นสัปดาห์ทองของคนญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ท้องเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศแล้วก็ไปกินข้าวกันเลย
คนคึกคักเลยทีเดียว อันนี้มูจิอยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อใครมาเดินนะคะ มาซื้อของที่มูจิได้อยู่ตรงนี้ คนญี่ปุ่นเขาใช้จักรยานค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้เป็นชีวิตประจำวันเลย ที่จอดอย่างนี้นะคะ ก็เสียเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าจอดของ ตัวรถจักรยานนะคะ เสียเงินทุกคันค่ะ ข้างหน้าก็เป็นห้างอิเซตันนะคะ
อากาศช่วงนี้นะคะก็กำลังสบายเลยนะคะ เพิ่งจะหยุดหนาวไปนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ ชินจูกุนะคะเป็นย่านยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ก็มาเที่ยวที่ชินจูกุค่ะ เพราะว่าชินจูกุนะคะมีทั้งร้านอาหารมากมายนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ หรือวัดนะคะก็จะมีนะคะสวนสาธารณะค่ะ หรือถ้าเกิดอยากจะมาช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมก็สามารถมาช้อปปิ้งได้นะคะ ตกเย็นนะคะก็สามารถมาเที่ยวย่านราตรีนะคะ ย่านบันเทิงที่ชินจูกุได้ค่ะ มีทั้งคลับมีทั้งบาร์นะคะ เรียกได้ว่าชินจูกุเนี่ยสามารถเที่ยวนะคะ เช้าจรดเย็นจรดกลางคืนไปถึงสว่างได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนคืนนะคะ ชินจูกุก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกินที่ร้าน Kani Doraku ค่ะ แน่นอนนะคะ คานิก็แปลว่าปูนะคะ เราก็จะไปกินปูค่ะ และก็ไม่ต้องไปกินไกลถึงโอซาก้านะคะ ร้าน Kani Doraku เนี่ยเขามีหลายสาขานะคะ และวันนี้เราก็จะมากินสาขาชินจูกุค่ะ ถึงแล้วค่ะ อยู่ขวามือของเรานี่เองนะคะ ร้านนี้เองค่ะ สำหรับการเดินทางก็ง่ายนิดเดียวนะคะ จากสถานีชินจูกุนะคะ มาที่ตึก Theater Building นะคะ อยู่ข้างๆอิเชตันเมนค่ะ เดินมาประมาณ หกร้อย เมตรนะคะ หรือประมาณ สิบ นาทีนั่นเองนะคะ พอถึงตึกแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น แปด ได้เลยค่ะ ออกจากลิฟต์มานะคะ ก็จะเจอร้านเลยค่ะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศในร้านนะคะ ว้าว Very nice. Yeah.
การตกแต่งภายในร้านนะคะ ก็ตกแต่งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาจิบบรรยากาศญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะคะ ก็แนะนำมาร้านนี้ได้เลยค่ะ เรานะคะสามารถที่จะเลือกนั่งนะคะ โซนด้านหน้าเมื่อกี้สักครู่นี้นะคะ หรือว่าโซนด้านในนะคะ ก็จะเป็นห้องส่วนตัวค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ
เรามาดูเมนูกันนะคะ เป็นร้านที่ original มากๆนะคะ คนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ แทบจะไม่มีคนต่างชาติเลยนะคะ ร้านก็มีเมนูค่อนข้างหลากหลายนะคะ เผื่อใครอยากจะมานะคะ ก็มาดูเมนูกันนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อ๋อ มีซูชิด้วยนะคะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น และเมนูที่เราสั่งในวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูนี้นะคะ แล้วก็เมนูนี้ พอออเดอร์มาแล้วนะคะ ก็จะได้สองใบนี้มานะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอาหารนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ จานแรกค่ะ น่ากินมาก กล้ามปูน่ากินมากเลย ปูกล้ามใหญ่มากเลยค่ะ อืม อร่อย เนื้อปูแน่นมาก ใครชอบปูนะคะ ก็ต้องมาลองนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ขอภาษาไทยแล้วกัน ไข่ตุ๋น เนื้อนุ่มๆ อืม อืม ละมุนมาก อร่อยมากเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้ เนี่ย คืออะไร บอกหน่อย ลองลองดู อืม อืม อร่อยอ่ะ นึกบอกไม่ถูก ว่าคืออะไร อร่อยมาก เดี๋ยวหาข้อมูลแล้วจะมาบอกให้นะคะ อร่อยจริงๆ เฮ้ย ฟิน อืม รู้แล้วค่ะ มิโซะปู หืม มิโซะปู อืม อร่อย เนี่ย ลองอันนี้มั่ง นี่ ว้าย น่ากิน น่าจะเป็นกุ้ง เอ้ย ปูดิ เพราะว่าร้านปู อืม อร่อยทุกอย่าง คนญี่ปุ่นเขาบอกถ้าถืออย่างนี้นะคะ คือสุภาพ ถืออย่างนี้ อย่างนี้นะ เนี่ย สุภาพ นี่คือการกินแบบสุภาพของคนญี่ปุ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเมนูถัดไป มาแล้วค่ะ เนื้อชาบู
他にとお野菜があるだけで構いません。はい。で、失礼いたします。あ、で、こちらが、出汁を入れて、スープとしてお楽しみください。もともと味付いていますので。はい。
เมื่อกี้นะคะ ก็เขาอธิบายว่า เริ่มจากใส่ผักก่อนนะคะ เขาให้ใส่ผักก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่เนื้อปูนะคะ เนื้อปูลงไป โดยตรงไอ้ตรงเห็นเห็นเนื้อตรงไม้ไผ่นี่ไหม ก็คือเขาบอกว่าเขาตัดมานะคะ ประมาณเนื้อประมาณสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้ใส่เนื้อปูเข้าไปในชาบูนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเนื้อปูเนี่ยให้รอประมาณห้านาทีนะคะ ถึงจะกินได้ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ น่าจะให้ใส่ซุปเข้าไปนะคะ ก็กลายเป็นน้ำซุปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมากิน ชาบูนะคะ ตอนนี้ก็มีปูอยู่ข้างในแล้ว ขอแก้นิดนึง ก็คือเขาบอกว่าปูเนี่ยก็ต้มแค่ สองถึงสาม นาทีก็กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูดิชิ้นปู ว้าย น่ากินมากเลย โอ้ย อ่าลองชิมกันเลยค่ะ หลังจากกินชาบูเสร็จแล้วนะคะ ก็ เขาก็มาทำ ข้าวต้มให้นะคะ อันนี้คนไข่ แล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปแล้ว โอ้ ありがとうございます。แล้วอันนี้เซตปิดท้ายนะคะ ด้วยซูชิปูนะคะ อิ่มมากเลย แล้วก็มีซุปมาให้ด้วยนะคะ คราวนี้ปิดท้ายจริงๆนะคะ เพราะว่าของหวานมาแล้ว ปิดท้ายกันด้วย ชาเขียวร้อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของหวานของเรานะคะ ไดฟุกุ นะคะ
ปิดท้ายได้อย่างประทับใจมากๆเลยนะคะ ไดฟุกุไส้ไอศครีม อร่อยหวานละมุนกินคู่กับชาเขียวร้อนๆ มันเข้าฟินสุดๆไปเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบปูนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ มาง่ายๆนะคะ จากสถานีชินจูกุเดินมาแค่ สิบ นาทีเอง อิ่มแล้วนะคะ ก็มาเดินย่อยต่อกันเลยนะคะ มาดูแมวสามมิติกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนที่มาชินจูกุต้องดูนะคะ เดินมา ห้าร้อย เมตรเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้องแมวน่ารักไหมคะ ไปเดินเล่นกันต่อที่สวนชินจูกุเกียวเอ็นดีกว่านะคะ สวนชินจูกุเกียวเอ็นนะคะ เป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เก่าแก่ยาวนานตั้งแต่สมัยเอโดะนะคะ สำหรับการเดินทางก็เดินไปไม่ไกลเลยค่ะ แค่ แปดร้อย เมตรนะคะ ค่าเข้านะคะก็อยู่ที่ประมาณคนละ ห้าร้อย เยนค่ะ แต่วันนี้นะคะโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดประจำปีของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เลยได้เข้าฟรีค่ะ จริงๆเราอยากเห็นดอกซากุระมากๆเลยนะคะ แต่ว่านางเพิ่งร่วงไปนะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะ หากใครต้องการที่จะมาชมซากุระนะคะ แนะนำให้มาช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ะ รับรองจะได้เห็นซากุระบานเต็มสวนแน่ค่ะ เย็นแล้วนะคะ เราเดินไปชมบรรยากาศย่านคาบุกิโจกันบ้างค่ะ เดินไปประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะคะ และก่อนจะไปคาบุกิโจนะคะ แนะนำให้มาชมก็อดซิลล่าค่ะ ซึ่งอยู่บนโรงหนังโตโฮซีนีมานะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแหล่งแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกันค่ะ ย่านคาบุกิโจนะคะ เป็นย่านราตรีและแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนของ Tokyo นะคะ มีร้านอาหารผับบาร์มากมายนะคะ ใครอยากที่จะมาเห็นแสงสีเสียงนะคะ แนะนำมาที่นี่ค่ะ สัมผัสแสงสีจนหนำกันแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่ชินจูกุกันค่ะ ปิดท้ายของวันนี้นะคะด้วยอาหารพื้นบ้านญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตกค่ะ ตั้งแต่โบราณโบราณเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็ชื่อว่าร้าน Acacia Restaurant นะคะ อยู่ชินจูกุนะคะ เดินกลับมาแค่ สี่ร้อย เมตรเอง
先ご案内して大丈夫ですか？あといち名様先ご案内します。先いち名様ご案内しました。
เมนูที่สั่งในวันนี้นะคะคือ Cabbage Roll with Rice Stew with Rice นะคะ หรือขอเรียกง่ายๆนะคะว่าสตูกะหล่ำปลีม้วนนะคะ สอดไส้ด้วยเนื้อค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆนะคะ เมนูนี้นะคะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ ใครมาก็ต้องสั่งนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ หกร้อยสามสิบ เยน อีกเมนูที่สั่งนะคะก็คือฮายาชิไรสึค่ะเป็นสตูเนื้อนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเช่นกันค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ สตูเนื้อของเรานะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ข้างในก็เป็นเนื้อชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ กินแล้วอร่อยมากเลยค่ะ กับอีกเมนูนะคะ ก็เป็นตัวกะหล่ำปีม้วนนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีเนื้อสับอยู่ข้างในนะคะ ซอสสีขาวไม่แน่ใจว่าเป็นซอสอะไรนะคะ แต่กินแล้วนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ เมนูกะหล่ำปีม้วนนะคะ เราว่าแปลกใหม่นะคะ ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะคะ นุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการมาลองชิมนะคะ ก็สามารถมาที่ชินจูกุนะคะ มาที่ร้าน Acacia Restaurant ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปชินจูกุในวันนี้ หากมีความผิดพลาดนะคะในส่วนไหนประการใดนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปชิ้นต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปิดท้ายกันด้วยคลิปน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ บ๊ายบายค่ะ